สมัยก่อนของที่นี่ก็คือเอาไม้ผึ่งแดด เมื่อก่อนนั้นเราตากแดดใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน ปัจจุบันนี้เราอบไม้ใช้เวลาเต็มที่ไม่เกิน 10 วัน วันหนึ่งเราใช้เชื้อเพลิงนะครับก็คือไม้ฟืนตกอยู่ประมาณ 250 กิโลกรัมต่อวัน แต่ถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนที่ใช้บอยเลอร์ เราต้องใช้ประมาณ 8 ตัน สวัสดีครับผมครับ ผมรองศาสตราจารย์ทรงกฎจาสมบัตินะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาวนผลิตภัณฑ์คณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับชื่อโครงการส่งเสริมการแปรรูปและเตาอบไม้แบบต้นทุนต่ำสำหรับกลุ่มชุมชนและธุรกิจ SME นะครับโดยได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานสภาวิจัยแห่งชาติ หรือที่เราเรียกว่าวช.ความเป็นมาของโครงการนี้ครับก็คือ ปัญหาของงานไม้นะครับมากกว่า 80% มาจากเรื่องของความชื้น เราไม่ได้ผ่านการอบ ดังนั้นเราจึงคิดที่จะทำเรื่องของการที่จะเอาเตาอบแบบต้นทุนต่ำมาใช้สำหรับกลุ่มชุมชน และก็ธุรกิจ SME ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการใช้งานไม้นะครับอุตสาหกรรมไม้ทั้งหมด ปัญหาของอุตสาหกรรมไม้มากกว่า 80% นะครับมาจากเรื่องของความชื้น ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่า ไม้จากโรงงานต่างๆ ส่วนใหญ่นั้นจะไม่ผ่านการอบ เพราะว่า ต้นทุนในการอบนั้นจะค่อนข้างที่จะมีราคาแพง โดยปกติแล้วสมัยก่อนที่เราใช้กันอยู่ หรือที่เรานิยมใช้อยู่ในปัจจุบันเยอะๆ คือต้องใช้ระบบเตาอบแบบบอยเลอร์ ซึ่งค่าบอยเลอร์นะครับมันตกละประมาณตันละ 1 ล้านบาท เอาขนาดสำหรับกลุ่มชุมชนหรือธุรกิจ SME ขนาดเล็กๆนะครับก็ต้องมีบอยเลอร์ขนาดประมาณ 1 ตัน นั้นเราลงทุนค่าบอยเลอร์ละ 1 ตัน ห้องอบไม้นะครับในการที่ใช้ระบบบอยเลอร์นะครับก็ต้องมีระบบท่อระบบคอยล์ระบบอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับซึ่งตกแล้วประมาณห้องละ 700,000 บาท นั้นแค่1ห้องเราต้องลงทุนเบื้องต้นถึง1,700,000 บาท นะครับแล้วต้องมีการตรวจการรับรองจากกระทรวงอุตสาหกรรมวิศวะต้องมาตรวจทุกปีนะครับดังนั้นก็คือคณะผู้วิจัยนะครับซึ่งประกอบด้วยตัวผมนะครับแล้วก็คุณวรารัตน์หางคำนะครับต้องการที่จะทำยังไงก็ตามที่ให้ชุมชนขนาดเล็กๆนะครับหรือธุรกิจ SME สามารถที่จะมีเตาอบเพื่อแก้ปัญหาของการใช้งานไม้ที่ว่า 80% มาจากเรื่องของความชื้น ดังนั้นเราก็คือจึงคิดระบบต้นทุนต่ำนะครับเพื่อให้ สามารถธุรกิจ SME และชุมชนสามารถใช้งานได้ โดยใช้ระบบ Direct Heat Exchange หรือการแลกเปลี่ยนลมร้อนโดยตรง ซึ่งไม่ต้องใช้บอยเลอร์ ไม่ต้องมีแรงดัน โดยอาศัยความร้อนจากการที่เราเผานะครับ และถ่ายลมร้อนไปยังห้องอบไม้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าในการอบไม้นั้นมีอยู่แค่ 3 ประการหลักนะครับในการทำไม้แห้งได้คือ 1. ความร้อน 2. ความเร็วลม 3. ความชื้นสัมผัสดังนั้นถ้าเราควบคุม 3 ตัวนี้ได้ ให้อบไม้ทุกชนิดในโลกนี้เราสามารถอบไม้ได้หมดเพราะเราจะอบไม้ตามตารางอบไม้เราจะนำความร้อนจากห้องอบกลับมาใช้ใหม่อยู่ในห้องเผา เราจะมีระบบการเปิดปิดปล่องเพื่อระบายความชื้นหรือควบคุมความชื้นสัมผัส โดยใช้ระบบออโต้ และเราจะมีการที่จะทำให้ผนังห้องเก็บความร้อนนะครับโดยการที่เราใช้เชลฟิงโค้ดเบอร์ 3 ทาเพื่อได้เก็บความร้อนนะครับแล้วก็มีตัวควบคุมทำให้การอบไม้เร็วขึ้นยกตัวอย่างเช่นที่วิสาหกิจชุมชนที่นี้นะครับก็คือวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ไม้สักสวนป่าเชียงม่วงนะครับเมื่อก่อนนะครับปัญหาของที่นี่ก็คือใช้ไม้แล้วโดนลูกค้าเคลมตลอดเวลาเพราะอะไรครับเพราะว่าพอทำวงกบประตูหน้าต่างหรือเฟอร์นิเจอร์แล้วไม้เกิดการแตกการแตกคือเกิดจากอะไรครับเกิดจากการโก่งบิดงอ นะครับเนื่องจากไม้เกิดการดูดและคายความชื้นเนื่องจากว่าไม้ไม่มีการอบ ไม้ก่อนของที่นี่ก็คือเอาไม้ผึ่งแดด ก็อาศัยตามธรรมชาตินะครับซึ่งไม่รู้ว่า มันจะแห้งหรือว่าไม่แห้ง นะครับเพราะว่าอากาศเราไม่สามารถจะควบคุมได้เมื่อก่อนนั้นเราตากแดดใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนปัจจุบันนี้เราอบไม้ใช้เวลาเต็มที่ไม่เกิน 10 วันนะความหนาประมาณ 25 มิลลิเมตร ไม้ได้มีความชื้นสม่ำเสมอคือมีความชื้นเท่ากับ 12% 12% นี่คืออะไร 12% คือค่าความชื้นสมดุลของประเทศไทยนะครับทำให้ไม้ไม่เกิดการยืดและหดตัว สามารถนำไปงานไม้ไปใช้ได้ทุกชนิดไม่ว่าจะทำเฟอร์นิเจอร์วงกบประตูหน้าต่างซึ่งหลังจากที่มีการอบแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ของที่วิสาหกิจชุมชนนี้ก็จะไม่มีการเคลมจากลูกค้าตำหนิที่เกิดจากการโก่งบิดงอก็จะลดน้อยลงมีไม่เกิน 2% นะครับถือว่าน้อยมากนะครับในตัวนี้แล้วก็มีออเดอร์จากลูกค้ามากขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มตอนนี้ก็จะทำจากที่ขายเฉพาะภายในประเทศก็จะขายสู่ต่างประเทศเพราะได้รับการยอมรับมากขึ้นในเรื่องของคุณภาพของไม้ทั้งหมดในตัวนี้ครับสำหรับวิธีการสำหรับของเตาอบไม้แบบต้นทุนต่ำนะครับจริงๆแล้วเราที่ว่าเราเป็นระบบ Direct Heat Exchange ก็คือว่าเราจะเผาฟืนนะครับในถังเก็บความร้อน และถังเก็บความร้อนก็จะเกิดการแผ่รังสีซึ่งจะมีอุณหภูมิประมาณ 180-210 องศาแล้วเราก็จะเบิกความร้อนนะครับจากห้องเก็บกำเนิดความร้อน ไปยังห้องอบไม้ซึ่งในการอบไม้โดยเฉลี่ยแล้วโดยทั่วๆไปก็จะมีอุณหภูมิประมาณ 60-70 องศานะครับเราก็จะมีตัวควบคุมเมื่ออุณหภูมิถึง 60 หรือ 70 องศาตามตารางอบไม้เราต้องการแล้วตัวควบคุมก็สั่งตัดจะไม่เบิกลมร้อนไป และเมื่อลมร้อนตก ก็จะมีการเบิกลมร้อนจากห้องกำเนิดความร้อนไปยังห้องอบอีก นะครับ อย่างนี้ตลอด และเมื่อความชื้นของไม้เกิดการระเหยตัวออกมา ก็จะเป็นความชื้นสัมผัสอยู่ในห้องอบ เราก็จะมีตัวควบคุมให้ปล่องระบายความชื้น ออก เพื่อให้ความชื้นสัมผัสในห้องลดน้อยลง เพื่อให้ความชื้นในไม้สามารถที่จะระเหยออกมาได้ดังนั้นเราก็จะมีตัวพัดลมนะครับ เพื่อที่จะกระจายลมร้อน ให้ความร้อนในห้องมีความร้อนสม่ำเสมอ และสำคัญที่เราพัฒนาขึ้นมาคือ พอลมร้อนในห้องอบหลังจากผ่านกองไม้แล้ว เราสามารถที่จะให้กลับมายังห้องกำเนิดความร้อนได้อีก เพื่อที่จะให้ได้มาเป็นลมอุ่นทำให้ห้องกำเนิดความร้อนนั้นมีการประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น เปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับ วันหนึ่งเราใช้เชื้อเพลิงนะครับ ก็คือไม้ฟืนตกอยู่ประมาณ 250 กิโลกรัมต่อวัน แต่ถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนที่ใช้บอยเลอร์ เราต้องใช้ประมาณ 8 ตันนะครับ เชื้อเพลิง 8 ตันนะครับ มากมายนะครับ ก็จะแตกต่างกันเยอะในส่วนนี้นะครับเตาอบตัวนี้นะครับ เราก็จะมีการพัฒนาต่อยอด ซึ่งในการพัฒนาต่อยอดตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนมุมมองใหม่เลย เราจะพัฒนาต่อยอดโดยใช้ระบบ แสงอาทิตย์ หรือที่เราเรียกว่า Solar Energy ซึ่งจะทำให้ต้นทุนต่ำลงอีก แต่ว่ามันก็ทุกอย่างนะครับในโลกนี้มันเหมือนกับทฤษฎีเหรียญบาทที่มีด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี ด้านดีคือโอเค เราใช้พลังงานธรรมชาติราคาถูก แต่ข้อเสียหรือข้อจำกัดของเขาคือว่ากลางคืนนะครับ ความร้อนไม่มี ก็อาจจะต้องทำให้การอบไม้นานขึ้น เช่นอบแบบ boiler หรือ Direct Heat Exchange ซึ่งวันไม่ได้ต่างกัน เช่น 10 วัน แต่ระบบ Solar Energy นั้นคุณอาจต้องใช้ระยะประมาณสัก 15 วัน นะครับ อันนี้จะมีข้อเสียหนึ่งแต่ว่าต้นทุนถูกกว่า เพราะคุณไม่ต้องเปลืองไม้ฟืนนะครับ ไม่ต้องมีห้องกำเนิดความร้อนอาศัยจากแสงธรรมชาติตัวนี้ ซึ่งเรากำลังพัฒนาอยู่ในตัวนี้ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ โรงงานเราเป็นส่วนหนึ่งของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตภัณฑ์ไม้สักจากสวนป่า จากเชียงม่วนนะคะ โรงงานเราได้ทำการแปรรูปไม้สักซึ่งทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ซึ่งไม้สักของเราก่อนที่จะนำเข้าโรงงานไม้สักมาจากสวนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ส่งให้ชาวบ้านได้มีรายได้เสริมกับเราด้วย เช่น ให้ชาวบ้านทำพวกเฟอร์นิเจอร์ เก้าอี้อะไรพวกนี้ค่ะ ชาวบ้านที่ว่าผู้สูงอายุก็จะได้มีรายได้กับเราไปด้วยค่ะ
แต่เดิมเราใช้แบบ ตากไม้หรือว่าผึ่งแดดนะครับ การที่เรานำไปตากหรือผึ่งแดด ไม้จะมีความสดที่มาก แล้วก็ใช้เวลานานในการ ทำให้แห้งนะครับ เพื่อให้ได้ความชื้นตามที่เราต้องการ โดยปกติแล้วเราจะใช้ เวลาประมาณ 6 เดือนถึง 10 เดือนนะครับ กว่ามันจะแห้ง ซึ่งทำให้เสียเวลาในการทำงาน หรือว่าออเดอร์ลูกค้าที่สั่งมาเร่งด่วนจะทำไม่ได้นะครับ และข้อเสียอีกอย่างคือ จะทำให้ไม้แตก แล้วก็บิด หรือว่า ไม้มีเชื้อราดำ แล้วก็เชื้อราขาวนะครับ ซึ่งทำให้ไม้เกิดการสูญเสีย ที่มาก และอาจถึงต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยครับ ปัจจุบันใช้เป็นเตาอบ แบบที่ม.เกษตรศาสตร์แนะนำมาใช้นะครับ การที่เราใช้เตาอบจะทำให้เราย่นระยะเวลาในการทำงานน้อยลง โดยที่ใช้เวลาในการอบไม้นะครับ ประมาณ 7 วันถึง 15 วัน ตู้อบที่ม.เกษตรศาสตร์แนะนำให้เราใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นตู้อบที่ใช้ความร้อน หมุนวน โดยที่นำความร้อนจากอุณหภูมิ 50-60 องศาเข้ามา ใช้ในเตาอบไม้นะครับ โดยที่จะลดต้นทุนและระยะเวลาในการอบไม้ ที่น้อยลงและต้นทุนต่ำ โดยที่เราใช้ความร้อนหมุนเวียนนะครับ การที่เราอบไม้นะครับ จะทำให้ไม้ไม่บิด ไม่งอ ไม่แตก แล้วก็ไม่เป็นเชื้อรา และใช้เวลา ในการอบ ไม่นานนะครับทำให้ เราทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง หรือว่าชุมชนต้องการใช้ไม้ได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และทำให้เนื้อไม้มีความแกร่ง เนื้อสวย ไม่เหมือนตอนที่เราเอาไปผึ่งแดด จะทำให้เนื้อไม้ผุ ทำให้เกิดการเสียหายภายหลังได้ครับ อยากเชิญชวน ผู้ประกอบการรายอื่นๆนะครับ ที่สนใจ เตาอบ ของม.เกษตรศาสตร์ที่แนะนำมานะครับ ข้อดีของเตาอบนี้จะมีเยอะมากเลยนะครับ เช่นการลดต้นทุน การใช้ แรงงานน้อยในการอบนะครับ และมีประสิทธิภาพในการอบใช้เวลาสั้นกว่าเตาอบปกติ หรือว่าไอน้ำนะครับ ผมขอเชิญชวนผู้ประกอบการนะครับ ถ้าอยากใช้เตาอบที่ดี สามารถติดต่อได้ที่อาจารย์ทรงกฎของม.เกษตรศาสตร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ